เราจะมามัวแต่นู่นนี่นั่นมันไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน ใช่ไหม อย่ามามัวแต่เศร้าโศกโศกาอยู่ เราไม่ใช่นางพันธุรักษ์ยักษานะคะ <laughs> อย่ามามัวแต่เศร้าโศกโศกาอยู่ ใช้ชีวิตมันต้องฉลาด ทำให้เต็มที่มีความสุขและจะไม่ต้องเสียดายกับอะไรทั้งนั้น ใช้ชีวิตเต็มที่มีความสุข เนี่ยว่างก็มานั่งขายของเห็นปะ ว่างก็มานั่งขายของ อย่ามานั่งเศร้านั่งอะไร กันอยู่ มันไม่ใช่เรื่อง มันไม่ใช่เรื่องนะคะ ไม่มีคนรับออเดอร์ป๋าเหรอคะ กราบขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวใครมาล่ะ โอ้ยใครมาส่งดอกกุหลาบให้ ทุกคนดิฉันอยากรู้ว่าคนที่ส่งดอกกุหลาบให้เขารักฉันไหมอะ กำลังใจมาแล้ว ที่รักคะคืนนี้เจอกันนะ คุยกับ FC แล้ว FC เขาบอกว่าเธอต้องขายให้ได้500ออเดอร์ ถ้าได้500ออเดอร์จะพาไปซื้อนาฬิกาใหม่เรือนนึง เมื่อคืนคุยกับ FC แล้วทำได้หรือเปล่า ถ้าช่วยขายได้500ออเดอร์จะซื้อนาฬิกาให้เรือนนึง เดี๋ยวพาไปซื้อเลย ไปเลือกเอาเลย ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม <laughs> ทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปซื้อเลยวันที่10อ่ะ เดี๋ยวซื้อนาฬิกาให้เรือนหนึ่ง <laughs> แต่ต้องได้500ออเดอร์นะ <laughs> ผู้ชายเปย์หนักมากไม่ถึงก็ซื้อเลยค่ะ ได้เหรอทุกคน แป๊บนึงนะคะที่ฉันโพสต์อันนี้อยู่ ขายอะไรคะจะเตรียมอุดหนุนก็ขายกาแฟกับวิตซีไงคะนี่ไงกาแฟกับวิตซีกูต้าเดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์ขายกับแฟน 2 ทุ่ม เดี๋ยวคืนนี้ไลฟ์ขายกับแฟนตอน 2 ทุ่ม นะคะหยอกหยอกหยอก <laughs> เรือนละ100ที่สำเพ็ง โอ้ยวันนั้นไปเดินอ่ะเต็มไปหมดเลย เต็มไปเลยเต็มไปหมด ปลายังมีอีกไหมมีนะคะปลาก็ยังมีนะคะ ปลาก็ยังมีนะคะ พี่สามารถสั่งซื้อได้ด้วยการกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลาสั่งวิซีกูต้าหรือว่าสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ คืนนี้ขายปลาไหมพี่ปลาสั่งได้ตลอดเวลาเลยพี่ปลาสั่งได้ตลอดเวลาเลยปลาสั่งได้ตลอดเวลาเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย อินซีแดดเดียวค่ะ อินซีแดดเดียวค่ะ รอออเดอร์ให้น้องดีโอพี่แพรรี่จะได้เปย์น้องโอเคค่ะ คืนนี้นะคะ 2 ทุ่ม คืนนี้นะคะ 2 ทุ่ม สนใจทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุน ทุกคนแป๊บนึงนะขอคุยกับลูกค้าในบ้านฟ้าไปด้วยนะคะ รอซื้อตอนน้องลีโอไลท์นะคะจะได้ช่วยให้ครบ500ออเดอร์โอเคค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ คืนนี้ 2 ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปลาอินทรีแดดเดียวซื้อมากินแล้วอร่อยมากๆขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ลีโอน่ารักมาก ปวดขาทุกคนโอ้ย นั่งนานแล้วก็ปวดขา เป็นคนจริงใจจริงจังดีค่ะขอบพระคุณค่ะ ขายของก็จริงใจนะพี่อุดหนุนหน่อยตี้เนี่ยขายกาแฟกับวิซีอยู่เนี่ยพี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยหนูขายวิซีหนูขายวิซีเนี่ยหนูขายวิซีกับกาแฟ พี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยพี่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย อยากให้ช่วยอุดหนุนน่ะอยากให้ทุกคนช่วยอุดหนุนน่ะ อยากให้ทุกคนช่วยอุดหนุนน่ะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อยได้ไหม อยากกินปลาเค็มไม่ได้ขายปลาเค็มขายปลาอินทรีแดดเดียวค่ะขายปลาอินทรีแดดเดียวค่ะ